Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูนะครับว่าตัวละครอย่าง Rimuru เนี่ยสามารถเล่นยังไงเล่นแบบไหนได้บ้าง แล้วก็สามารถเล่นภายใน ยี่สิบ wave ได้ไหม ซึ่ง ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมมีการทดลองตัวของ Rimuru เนี่ยทั้งแบบ โหมดตัวของ Two Dragon ภายใน ยี่สิบ wave เนาะแล้วก็ Two Dragon เล่นแบบ Infinite ก็คือเล่นมากกว่า สามสิบ wave อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะบอกด้วยว่าแต่ละโหมดเนี่ยเหมาะกับกี่ wave แล้วก็เล่นอะไรยังไงเนาะมีทีมประมาณไหนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งทุกคนนั่นก็คือโหมดชิเอลนั่นเอง ซึ่งตัวละครอย่าง Rimuru เนาะถ้าก็มีการปล่อยอัปเดตเนี้ยมาสักพักแล้วแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะว่าตัวของ Rimuru เนี่ยมีอยู่ สอง โหมด ก็คือจะเป็น Two Dragon ที่เราต้องกดมือเองก็คือเป็นระบบ manual ส่วนชิเอลเนี่ยก็เชิงเป็น automatic แต่ก็ไม่เชิง ก็ไม่เชิงว่าเป็นระบบ auto อย่างนั้นเนาะก็ให้ลองดูดูนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครเล่นต่ำกว่า ยี่สิบ wave ตัวของชิเอลเนี่ยเหมาะมากเหมาะที่สุดแล้วเท่าที่ผมลองมา เพราะว่าถ้าเป็นแบบโหมด Two Dragon อะต่ำกว่า สิบห้า wave หรือต่ำกว่า ยี่สิบ wave อะมันแบบ มันจะดูเหนื่อยๆหน่อย แต่ถ้าเป็นชิเอลเนี่ยต่ำกว่า สิบห้า wave เนี่ยเล่นได้ชิลเลย เพราะสามารถแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดได้ตอนตั้งแต่แบบ wave สิบ wave สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยไม่เกินเนี้ยทุกคนเท่าที่ผมลองในไลฟ์อะนะเนาะ ก็หลังจากนี้นะครับจะเป็น คลิปวิดีโอจากไลฟ์สดการบันทึกเก็บไว้นะครับ ยังไงเราลองไปรับชมกันเลยเนาะว่าจะเล่นโหมด Two Dragon แบบไหน แล้วก็เล่นโหมดชิเอลแบบไหนนะครับไป
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ สิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ หนึ่ง เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง สาม เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาเปรียบเทียบ wave ที่เป็น เอ่อของไอเนี้ย wave ตัวด่านทั่วไป story หรืออะไรก็ตาม เราจะไม่เอาด่านของฮาโลวีนเนาะเพราะฮาโลวีน wave มันไวมากเออแต่ว่าถ้าเป็นด่านทั่วไปที่ wave คล้ายๆกับ story อย่างเงี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะยึดตาม story สมมุติในกรณีแบบเล่น ยี่สิบ wave เราจะทำยังไงก็ได้ให้เป็นร่าง ยี่สิบเอ่อร่างเทพเนี่ยก่อน ยี่สิบ wave แต่เราไม่ต้องไปสน damage มากขนาดนั้น เพราะแค่ขึ้นหลัก B แล้วก็สถานะครบเนี่ย ตัวมันก็เก่งแล้ว แล้วระยะมันก็เวอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มต้นอันนี้ก็เริ่มต้นอย่างนี้เลย กด start ระวางตัวเงินก่อนอย่างแรก วางตัวเงินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวรอก่อนอ่ะอันนี้ wave แรกคือคือมันต้องทำแบบเร็วมากอ่ะคือถ้าทำคล่องได้ก็คือเก่งเลยอ่ะแล้วก็วางตัวตัวนี้จอนี่วางตัวเงิน วางตัวเงินเสร็จรอวาง Rimuru รอเงินขึ้น วาง Rimuru แล้วก็อัพตัวตังสองตัวอ่าหลังจากนั้นวางตัวของตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็กดเอ่อ reality warping กดธาตุไฟ เราเอาไฟที่ขาดเอ้ยเอาเราเอาธาตุที่ขาด กดเอ่อ skill ตะกะ เอาตัวใดตัวหนึ่งเอาเป็นตัวนี้ก่อนก็ได้อ่ะตัวนี้ปุ๊บแล้วก็วางอันนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็รอ skill ตะกะใช่ปะแล้วก็กดอันนี้ อันนี้อ่าทีนี้เดี๋ยวระหว่างรอที่ skill อันเนี้ยเราก็จะไอตัว soul อันนี้กินตัวนี้อ่าอย่างนี้ กินสักสี่ห้าทีไม่ต้องกินเยอะมาก เอาแบบพอประมาณ แล้วก็กินตัวของตัวนี้อ่ะทีนี้เลือกฟอร์มอ่ะลองอันนี้นะเลือกฟอร์มแล้ววางตัวไอ้นี่ใหม่อีกทีนึงแล้วก็ใช้ตัวของ skill warp อันนี้เราขาดธาตุอะไร เราขาดธาตุ nature เราวาง nature อย่างนี้ แล้วก็เอ่ออันนี้นี้ปั๊บแล้วก็วางวางรัวๆอย่างนี้อ่ะพอวางรัวๆอย่างนี้เสร็จให้อัพตัวของจอห์นนี่ให้ตันเออมือไวนิดนึงอัพจอห์นนี่ให้ตันขาดอีกเท่าไหร่ห้าแสนพออัพจอห์นนี่ตัน กินตัวของจอห์นนี่อ่ะรอจอห์นนี่อ่ะกินตัวของจอห์นนี่เสร็จปุ๊บกดครับแต่ทำไวกว่านี้จริงๆถ้าทำไวกว่านี้ได้ก็จะเร็วมันก็จะเล่นต่ำกว่าสิบห้า wave ได้แบบนี้กดไปเลยแต่เมื่อกี้อาจจะวางงงๆหน่อย อันเนี้ยผมว่าผมยังทำช้า damage ประมาณนี้ คือไม่ต้องไปสนไม่ไม่ต้องไปซีเรียสกับ damage มันมาก เอาแค่เราเล่นทันก็พอ เพราะมันขึ้นหลัก B แล้วมันก็ถือว่าโกงแล้ว เพราะสถานะหลาย ๆ อย่างอะ damage มันก็เวอร์แล้วอะอย่างนี้เอาโซลด cooldown ให้ Rimuru จะคุ้มนะ ถ้าเป็นอินผมว่าคุ้ม แต่ถ้าเป็นตัวของด่านทั่วไปอะอย่าง ยี่สิบ wave อย่างเงี้ยผมว่าไม่ไม่คุ้มนะ ผมผมรู้สึกงั้นนะ ผมว่าเน้น boost damage ไปเลย แต่ว่าถ้าคุ้มถามว่าคุ้มไหมหรอ ผมไม่รู้ว่ามันจะลดตัวของ ability ได้เร็วขนาดไหน เก่งดีครับแต่สาย เอ เอฟ เค ไม่ชอบ ใช่ คือมันเล่นได้ทุกโหมดแต่ เอ เอฟ เค ไม่เก่ง มันต้องเล่นมือ คือมันมันเล่นได้อะแต่ว่ามันจะแบบนานหน่อยนิดนึงเอาแบบไม่ต้องกินเยอะก็ได้อะสมมติสมมติว่าไม่ต้องกินเยอะก็ได้เอาแบบ กินให้ครบธาตุพอก็ได้อะกินสักสองสามตัวอย่างเงี้ยอะวางอย่างเงี้ยอะแล้วก็วางอย่างงี้อะก็รอวาง Rimuru อะไอระยะน้อยไปเสียดายตรงนี้อู้ใช่ น้อยจริงนะ ผมก็ว่าน้อย ต้องแบบอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เอ่อ ability ไฟอ่ะ เนี่ยมันต้องเล่นอย่างเงี้ย ก็อย่างงี้ อ่า ระหว่างรออ่ะ ก็คืออย่างงี้ ระหว่างรอนี้ก็ select to form อ่ะ แล้วก็อย่างงี้ ตอนนี้ skill ขาดอะไร ขาดพืช อ่ะ ระหว่างรอครับ ขาดพืช แล้วก็กินตัวแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ไอ้ระหว่างรอเนี้ยนะ เราก็วางเงี้ย เนี่ย เนี่ยขาดพืชแล้วก็อย่างงี้ อืม อัพให้ตัน ขาดเงิน <laughs> ห้าแสน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเงินอีกแหละ ว่าแบบว่าจะถึงไหม อ่ะ เนี่ยได้แค่สองแสน อ่ะ ขาดอีก อ่ะ เนี่ย แล้วก็คราฟปั๊บ คราฟปั๊บ คราฟปั๊บ คือมันเสียดายเนาะที่มันไม่มีแบบกดไอ้นี่ได้อะ ไอ้มันตีไม่ทันมอน อันนี้ก็คือนี่ก็สิบ สิบกว่าเวฟแล้ว จริงๆมันมันสามารถทำได้เร็วกว่านี้นะ เอาจริง มากกว่า ยี่สิบ wave ไปได้ทุกด่านเลยครับ ใช่ ถ้ามากกว่า ยี่สิบ wave ทำได้ทุกด่านครับ ถ้ามากถ้าต่ำกว่าสิบห้า wave อาจจะยากนิดนึงแต่ว่า ถ้าเกินถ้าแบบต่ำกว่ายี่สิบ wave อะน่าจะน่าจะประมาณเนี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย คือถ้ามือเร็วอะถ้าถ้าเข้าใจแล้วก็ในหัวแบบคิดภาพตามแล้วก็แบบปั๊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 บกดกดปุ๊บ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  ประมาณนี้ เออมันก็จะอ่ะเมื่อกี้ damage แบบสิบกว่า B ใช่ไหมถ้ามือถ้ามือเร็วตาอ่ามือเร็วความคิดเร็วมันก็จะแบบเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยยี่สิบ wave ก็แบบเหมือนแปลงร่างได้ตอนประมาณสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยเราทำแบบยี่สิบ wave ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาพาทำแบบอิน <laughs> ทำแบบอินแล้วคือทำแบบอินแม่งแบบ อ่ะอาจจะแบบ คือก่อนหน้านี้พี่ก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่ามันต้องทำอะไรแบบไหนใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้ดูคือพี่แยกเป็นสองทีมเว้ยที่พี่บันทึกไว้นะตอนเนี้ยนะคือทีมหนึ่งอ่ะมันเป็นทีมอ่ะเนี่ยสิบห้า wave ยี่สิบอันเนี้ยพี่ทำไว้อย่างงี้เนาะส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันเป็นทีม infinite มันคือทีมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูว่าคือไง นี่มันเป็นอย่างงี้ก็วางตัวเงินตามปกติอะเนาะคือไปเล่นได้หมดเลยทั้ง part สอง part อะไรอย่างเงี้ยถ้าเน้นเล่นมือนะ รูรูได้มงกุฎก็ดีแล้วนี่แล้วก็ swap เอา swap เป็นดาวได้ครับมันมีตั๋ว swap อยู่นะ ที่พี่มงโหลดโหมดอะไรอันนี้โหมดอินเฉยๆครับโหมดอินทั่วไป อิโตะ เอ เอฟ เค ฮาโลวีนสองได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้อะแต่แค่ว่ามันไม่ได้ boost เฉยๆ เอฟ อี ยากไหมไม่ยากนะ เอาลงโหมด easy พอ godly ตัวไหนดีสุดแล้วน่าทำถ้าตอนนี้ก็คงต้องเป็น Rimuru แหละครับ แต่ว่าถ้าแบบต้นเกมก็คงต้องเป็น เอ่อเอโตะนะเอ้ยไม่ใช่เอโตะจอนนี่นะ ดีโอใส่โซดีไหมครับเออเหมือนจะเฉยๆนะครับยังไม่ได้รีวิวเลยลืมเลย <laughs> ไม่ใช่ลืมหรอกแบบยังทำอะไรนู่นนี่นั่นไม่เสร็จเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวอัพอันนี้ให้เต็มเนาะ อัพตัวละครอัพอะไรให้เต็มเลย คือลงอินเอาเอาไปลงพวก เอฟ อี สองได้นะ พวก part สองอ่ะเอ้ยไม่ใช่ เอฟ อี สอง Halloween part สองเออเอาไปลง Halloween part สองได้นะไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้เอาโซ super strength มา มันอาจจะแบบน้อยหน่อยนะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง อ่ะต่อไปอัพ Rimuru ให้ตันเนาะ พออัพ Rimuru ให้ตันวิธีต่อมาก็คือ <laughs> วางอ่า วางวางอ่า วางอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมเอาแบบเป็นเป็นแถวเลย อ่าเป็นขบวนเลยนี่ นี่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  เอโตะบวกลูเคียลงทัวร์แค่สองตัวติด top ได้ป่ะครับฮะติดทัวร์ไหนวะ ไม่รู้พี่ไม่พี่ไม่ได้ลงทัวร์ฮัลโหล
ในกลุ่มบอกสุ่มไปหนึ่งแสนฟองไม่ออกอือ rate อะไรวะน้า จะเล่น Rimuru จนกว่าจะเข้าใจ สามร้อยสิบ pearl ไม่ออกแม้แต่ legendary อยู่ด่านฟ้าแล้วโดดเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น แปดตัวจะเพิ่ม damage ยี่สิบ B ครับพี่มาร์คแปดตัวใช่ปะโอเค ประมาณนั้นอ่ะคือคือตัวหนึ่งมันเพิ่มสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เนี่ย เราขาดธาตุอะไรเราขาดธาตุน้ำ เนี่ยเรียงเป็นกองกำลังเลยตอนนี้ พอเรียงเป็นกองกำลังไม่รู้ว่าอัพ skill มันไอเวลามันอัพไอ้นี่นับหรือเปล่านะแต่เนาะแต่คนในดิสอะเขาบอกว่าต้องอัพอะแต่ก็เดี๋ยวเราลองแบบไม่อัพดูแล้วกัน เออแล้วเราก็ เอ่อกด reality เนาะแล้วก็ขาดอะไรนะถัดขาดน้ำนะ ขาดน้ำแล้วก็ใส่ไปเลยปั้งอย่างเงี้ยพี่มาร์คเดซันที่ผมซื้อกับพี่สุ่มทีเดียวได้กินเอ้ยเวอร์มาก คุณเอา Rimuru ลงทัวร์ได้ติดที่หนึ่งแต่ตอนนี้ไม่รู้ที่เท่าไหร่เออมีคนเอ่อต่างชาติเขาเอาเอา Rimuru ไปลงทัวร์ได้ที่หนึ่งอยู่นะตอนเนี้ย ทีมแบบพี่เมื่อกี้เลยที่พี่มาร์ทให้เพื่อนช่วยแบบวางตัวราคาหนึ่งล้านให้กินก็ชิลครับอ๋อ ควรใช้การันตีกิจให้เอโตะไหมถ้าแบบต้องเล่นแบบชิวๆเอโตะก็ก็ดีนะ เอโตะมันได้อยู่ อะไรหรอกแต่คือเงื่อนไขมันเยอะเกินไปไม่ไม่ใช่อะไรเลย โจนี่อัพต้นไม้อะไรดีสุดโจนี่อัพสายคีนะ ผมว่าทำ Rimuru ดีไหมตัวครบแล้วทำต้องทำนะมันเป็นตัวที่ต้องทำอยู่แล้วอะ รี skill เอ่อรีรี skill อะไรดีพอเปิดร่างมันคีร้อยแล้วมัน damage อ๋อหมายถึง skill ทีเหรอ skill ที damage เลยไม่ damage ก็ธาตุอะมีสองอย่าง ด่าน slime ใช้ตัวอะไรลงอ๋อใช้เดซันกับตัวของ อะไรนะ ลูรูทครับผ่านเล่น Rimuru เปลืองช่องจัดอะพี่มันเป็นตัว one man show เราต้องเข้าใจก่อนมันเป็นตัว one man show มันก็จะเปลืองจริงแหละแต่มัน one man show อะแบบโชว์จริงๆเลยอะ ร้อยสอง บี คือคือตอนที่อันเนี้ยคือจะบอกก่อนว่าทำไมถึงได้ร้อยสอง บี ใช่ปะมันจะมีตัวของอันเนี้ยไม่ได้ใส่ตัวของโซมาด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่มีคนในดิสอะเป็นน้องเออไม่รู้ว่าน้องหรือเปล่านะเออคนในดิสอะเขาบอกว่า เวลาอัพสอง skill อะไอไอเมื่อกี้เนี่ยไอ craft เมื่อกี้เนี่ยมันจะมีสอง skill ก่อนก่อนถึงนี่ใช่ปะให้เอาให้อัพตอนหลังร้อยสี่สิบ wave เออให้อัพหลังจากร้อยสี่สิบ wave นะแต่อันเนี้ยมันร้อยร้อย wave ไปอัพก่อนไงมันก็เลยอาจจะดู damage น้อยณตอนนั้นไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมเออก็ลองไปดูกันเนาะแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้กดกด skill ตรงนี้มั้งด้วยมั้ง อ่ะเดี๋ยวลองกด skill ตรงนี้ด้วยอ่ะ ปั๊บร้อยยี่สิบ B โอเค เออ ก็น่าจะได้สูงสุดได้ ตามนี้ แต่ถ้าหลังจาก wave ร้อยสี่สิบอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้ มีคนในดิสสามารถทำได้ถึงร้อยหกสิบ B เลย โดยแค่ลงอินอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ B ประมาณนี้แหละ เรามาดูร่างชิเอลกันดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ร่างชิเอลเนี่ยมันมันมันเป็นยังไง อ่ะ สมมตินะ เราแปะอันนี้ไปก่อน แปะไฟ ให้ตัวนี้ก่อน แล้วก็วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ แล้วก็กิน ปั๊บ อ่ะ เอ้ย กินไม่ได้ดิ ถ้ากิน ถ้ากินอย่างนี้จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองลองลองก่อนลองก่อนอ่ะสมมติกินกินรอเลย อ่ะกินรอ กินรอ กินรอ เดี๋ยวค่อยเลือกไอ้นี่นะ ผมเพิ่งตื่นครับสวัสดีครับบูมาพี่ใส่โซอะไรเหรอ เป็นโซไอ้นั่นอะโซลดคอร์สอะครับ อ่ะ สมมติสมมติสมมติ ระหว่างรอไอ้นี่มันกิน โอ้ออกยังไม่ออกเลย อ่ะแล้วก็เราขาดอะไรนะ nature ใช่ไหมอ่ะ nature แล้วเราก็ กิน อ่ะ อ่ะ กินเสร็จปุ๊บ เราก็ select form เป็นชิเอล แล้วก็ craft งี้ปะ เฮ้ย ใช่ไหม งี้ปะงี้ปะ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วมันจะเป็นร่างสุดยอดได้ไงวะกูถามหน่อยดิ ชอบอัปเดตนี้เพราะ skin บูมา <laughs> แล้วไงอ่ะ แค่นี้หรอ ก็คือ damage หนึ่ง B แค่เนี้ย เออ ก็เล่นได้เลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้ จะไม่เล่นโหมดชิเอลหรือ เล่นอย่างเงี้ย เออคำถามคือถ้ามานั่งทำอย่างเงี้ย แล้วมันจะเรียกมันจะ auto ยังไง เออ แล้วมันจะเรียก auto ได้ยังไง นั่นดิ อ่าถ้าถ้าเล่นแบบสิบสามอ่ะเมื่อกี้ทำเร็วอยู่นะสิบสาม wave แป๊บแป๊บแป๊บก็ได้แล้วนะ หมายความว่าถ้าสิบสาม wave เอาตัวเงินไปสองตัว อ่ะนี่ยังไม่รวมกับว่าอ่ะสมมตินะยังไม่รวมกับแบบเราวางตัวเนี้ยอ่ะวางเนี่ย อ่ายังอ่ะยังยังยังไม่รวมนะ ยังไม่รวมนะ เอาไปเล่นแบบ กินตัวตังด้วยอ่ะได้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 เดี๋ยวกินตัวตังฮะ YouTube แนะนำช่องก็ประมาณเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย เทือกเนี้ย เออ ร่างนี้ผมเอาไปเล่นในด่านไม่เกินยี่สิบสามสิบ wave น่าเออใช่ ถ้าชิเอลเนี่ย เหมาะกับด่านที่ไม่เกินยี่สิบสามสิบ wave นะ เอาจริงๆ ดูจะเล่นง่ายกว่าร่างทูดากอนที่ทำเมื่อกี้แบบทันให้ทันสิบห้า wave อะอันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยก็แปะสถานะแบบเริ่มต้นแบบเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็แปลงร่างเป็นชิเอลแล้วก็กิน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  จบ โอ้ ง่าย ง่ายดีนะ damage แปด B เนี่ยสามสิบ wave ยังไงก็เคลียร์ได้ เคลียร์ได้อยู่แล้ว ชิลมอนแทบไม่เกิดเลย เออเข้าท่านะ แล้วอย่างนี้ถ้าไปลงด่านฮาโลวีน part หนึ่งตัวละครเอ่อตัวระดับห้าเอ่อเท่าไหร่นะสักถ้าสมมติลงสักสามสี่คน
ก็ หกสิบกว่าที ก็น่าจะ น่าจะหายหมดนะ ดูจากลักษณะแล้วอะต่อให้ damage แค่ แปด บี เนี่ย แต่มันไม่ แปด บี จริงๆอะสิ มันมากกว่านั้นอะ skill craft มันอาจจะอะมันอาจจะไม่มีแบบ full full ตัวของแบบอดอักอักไอ้อะไรนะ โอกาส critical อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage critical อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนร่าง True Dragon แต่ก็เล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ย damage ต่อวิก็แรงพออยู่ เออก็โห ดูดิ ดี พี เอส อะ สี่จุดเจ็ดสอง บี อะมันก็หารครึ่งอะดูดิ เล่นตีสอง แปด บี ตี หนึ่งจุดเจ็ด <laughs> มันตัวไหนมันทำได้บ้างวะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาชิเอลก็ได้นะ จริง <laughs> ไม่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนี่ยชิเอลเลย แต่ถ้าแบบอยากจะเอาเวอร์เวอร์สุดๆ แบบ สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไป True Dragon เออ ก็คิดซะว่าถ้าแยกโหมดจริงๆนะตอนนี้เอาแบบสรุปนะ เอาที่แบบตอนนี้เนาะก็ชิเอลเนี่ยเหมาะกับพวก ยี่สิบ wave แต่ก็ต้องทำแปะแปะไอ้แบบ แปะไอ้แปะธาตุให้ก่อนอะไรเงี้ยแปะธาตุแปะธาตุอะไรเงี้ยแล้วก็ แปลงร่างแล้วค่อยมากินทำ craft skill ในร่างชิเอลอะไรเงี้ยเออ แล้วที่นั้นที่เหลือก็กินเพื่อนหรือไม่กินก็ได้ damage ก็ขึ้น สอง บี สาม บี เนี่ยมีครบทุกสถานะเนี่ยก็โกงแล้วนะ เนี่ยตีแค่นี้ก็หลายหลายหลายสามสิบสี่สิบ บี แล้วนะเนี่ย auto ครับ auto มือ นารูโตะเริ่มปลดหายเอาจริงๆถ้าตอนเนี้ยถ้าถามว่านารูโตะกับ ไอตัวเนี้ยอะไรดีกว่ากันถ้าพูดถึงเล่นมือถ้าเราเล่นมือนะ ตัวของ Rimuru ดีกว่าแบบ แบบเห็นได้ชัดคือไม่จำเป็นต้องมีนารูโตะเลยนารูโตะคือไปไหนก็ไปอะไรอย่างนั้นอะแต่แต่แต่อย่าลืมนะถ้าเราเอานารูโตะไป เอ เอฟ เค ด่านที่บอสเลือดเยอะๆนารูโตะก็ยังเก่งอยู่นะเว้ย ไม่กากนะนารูโตะแต่แค่ว่านารูโตะเหมือนจะเป็นไปสาย เอ เอฟ เค ซะมากกว่าแล้วนะตอนเนี้ยคือหมายความว่าถ้าเราเล่นมือเนี่ยไอคอนเทนต์ที่แบบ damage เยอะๆเนี่ย Rimuru จะมาแทนนารูโตะแล้วเออแต่พอไป เอ เอฟ เค เนี่ยนารูโตะจะเก่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดประมาณนั้นอ่ะตามที่เข้าใจนะตอนนี้นะมันจะกลายเป็นแยกแยกการใช้งานแล้วนารูโตะจะไม่ใช่ตัว late game ที่ทุกคนควรมีแล้วแบบไม่ใช่ไม่ว่าทุกคนควรมีแบบไปได้ทุก late อะไรเงี้ยคือ late game ต้องมีนารูโตะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทำนองนั้นอีกต่อไปแล้วมันจะกลายเป็นว่าตัวที่ late game จริงๆแบบเล่นมือเนี่ยมันจะเป็นเป็น Rimuru แต่ถ้าต้องการ เอ เอฟ เค ด่านที่บอสเลือดเยอะๆก็ต้องเป็นนารูโตะอะไรอย่างเงี้ยเออ เล่นเล่นมือ Rimuru โนหนึ่งเลยโนหนึ่งเลยแต่แค่ติดตรงที่ว่า มันวางต้นเกมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย เออ damage ต้นเกมมันอาจจะกากอะไรเงี้ยเราก็เอาจอห์นนี่มาแทนอะไรเงี้ยเออจอห์นนี่มันเป็นตัวต้นเกมที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วไงถึงตัวของ Rimuru มาก็ยังไม่ใช่ตัวต้นเกมอะไรอย่างเงี้ย เอ เอฟ เค นารูโตะเก่งกว่าคนส่วนใหญ่ใช้โจนี่ผมเออใช้โจนี่ผมก็ด้วย อ๋อแต่คนส่วนใหญ่ใช้โจนี่โอเค ก็โจนี่ก็นั่นแหละ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะไปใช้เลยจะใช้ตัวไหนก็ได้แล้วแต่คนเลยแล้วแต่สะดวกทุกคนแม่งมีเขาเรียกอะไรนะสไตล์การเล่นไม่เหมือนกันเราจะมาแบบเล่นเหมือนกันทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกปะล่ะ อืม สรุปก็คือใช้งานกันคนละแบบนั่นแหละ มันแล้วแต่ไอเนี้ย มันมีการเพิ่มไอ้นี่มาด้วยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย เออว่ะ ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น